สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แบบครบถ้วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจากการคอมเมนต์มากันแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะครับเม้นได้นะครับแชร์ได้ใน TikTok และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับ4ช่องทางตรงนี้กดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับเรื่องแรกครับ
เราไปดูเกมไทยลีกนะครับสุดสัปดาห์ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับมีเตะกันคู่เดียวและก็เป็นดาร์บี้ของเมืองเหนือด้วยนั่นคือเชียงรายยูไนเต็ดอันดับ15นะครับที่ไม่ชนะมา5เกมติดต่อกันเปิดบ้านรับมือกับลำพูนวอริเออร์อันดับ8ที่ฟอร์มก็ดีสลับแย่นะครับอาจจะลุกผีลุกคนอยู่เหมือนกันเกมเยือนในซีซั่นนี้ในลีกของลำพูนยังไม่ชนะใครเลยครับมีแฟนบอลเข้าชม 2,819 คนการเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางฝั่งของราชันโคขาวที่เอาชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับแล้วก็ยิ่งการมีอเล็กซานเดรกาม่าที่คุมเชียงรายมาก่อนเนี่ยพอเจอทีมเก่ากลายเป็นว่าไม่แพ้เลยนะครับกาม่ากลับมาเจอเชียงราย10นัดเนี่ยเป็นการชนะถึง8และเสมอแค่2เกมฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยจึงต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรโดยชาบี้โมโรเลือกจัดตัวต่างชาตินะครับแดนหน้าก็มีทางก้าวเทียนอี้ แนวรุกชาวจีนแดนกลางเป็นฮาร์ฟมาชาโดคาร์ลอสอิรีและก็แนวรับเนี่ยมีวิกเตอร์โอดิเวราส่วนกาม่านะครับสารประสานแดนหน้าเนี่ยซ้ายขวาเร็วจีเลยนะครับมองลวินอนันต์ยอดสังวานแล้วก็ศูนย์หน้าเป็นเจฟเฟอร์สันแอซิดโดยมีโมเมนต์ออสมันเป็นจอมทัพอยู่ด้านหลังสภาพสนามที่ออกมาเนี่ยมีคนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคงโทษเชียงรายมากไม่ได้ช่วงที่ผ่านมาถ้าใครดูข่าวคงจะรู้นะครับว่าที่ภาคเหนือเนี่ยน้ำท่วมหนักก็เริ่มจากเชียงรายนี่แหละครับแล้วก็เจอฝนอีกซึ่งตอนนี้น้ำก็ลงมาเชียงใหม่กำลังท่วมระลอกใหญ่ด้วยนะครับส่วนระหว่างเกมถ้าดูเนี่ยผมว่าบอลก็ยังเด้งปกติคนก็ยังวิ่งกันได้ภาพรวมก็ถือว่าน่าพอใจนะครับแล้วกลายเป็นเกมคู่นี้เดือดซะเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวะในการเข้าบอลซึ่งเริ่มเกมเนี่ยลำพูนก็พยายามจะครองบอลขณะที่เชียงรายดักตัดเอานะครับแล้วก็ดูมีมิติการเล่นใหม่ๆมากพอสมควรเหมือนกันหลังจากที่ดูพวกเขาเนี่ยจะลดการครองบอลลงและพยายามเน้นบอลยาวเปลี่ยนทิศทางการเล่นให้เร็วในสไตล์ side to side แล้วก็เน้นบอลในพื้นที่สุดท้ายให้มากขึ้นก็คือคงจะประเมินชัดเจนแล้วนะครับว่าจริงๆอยากจะเปลี่ยนโครงสร้างทีมแต่เมื่อมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสมกับทรัพยากรของนักเตะที่มีส่วนจังหวะการเข้าปะทะเนี่ยก็อาจจะมีช็อตที่น่าสงสัยกันอยู่บ้างนะครับอย่างช็อตที่กัวเทียนอี้ของจีนเนี่ยไปยันใส่บวรตาปลาซึ่งเปาโค้ชศิวกรภูดมเนี่ยก็เลือกจะให้เพียงแค่ใบเหลือง VAR ก็ไม่ได้มีการเช็คแล้วแทรกแซงอะไรมานะครับก็เห็นด้วยกับช็อตนี้ส่วนจังหวะต่อมาก็คือใบแดงของลำพูนที่กรพัฒนารีจันทร์เนี่ยพยายามจะออกมาตัดบอลแล้วก็ไปปะทะกับทางคาร์ลอสอิรีลูกนี้รุนแรงก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่มันเป็นใบแดงก็เพราะว่ามันคือ professional foul เพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายพอดี ซึ่งพอเหลือ10คนเนี่ยก็ทำให้ลำพูนต้องส่งชัยณรงค์บุญเกิดลงมาเฝ้าเสาแทนที่โดยเอาบวันตาปลาออกไปนะครับ ดังนั้นพอคนมากกว่าเชียงรายก็มาอาศัยจังหวะตรงนี้แหละนะครับฉกฉวยโอกาสที่ลำพูนเนี่ยมีความผิดพลาดแทรกอยู่ได้ประตูขึ้นนำซึ่งคาร์ลอสอิลรีโฉบเข้าไปนะครับแย่สกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปให้กวางโซมหาภัยออกนำในครึ่งแรก 1-0 ครึ่งหลังเนี่ยนะครับลำพูนคนน้อยกว่าพยายามสู้แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีช็อตที่จะเป็นจุดเปลี่ยนเลยคือมองละวินนะครับหลุดเดียวพอยิงลูกนี้ไม่เข้าปุ๊บเนี่ยผมว่าทำให้ใจของเชียงรายมาเหมือนกันและก็ทำให้ลำพูนต้องเปิดเกมมากยิ่งขึ้นและไปเข้าทางเจ้าบ้านที่รอจังหวะในการสวนกลับและก็เป็นคาร์ลอสอิลรีที่แผลงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งโยนไปให้กับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์โฉบเข้าไปหม่งนำ2ลูกก็เล่นง่ายมากขึ้นนะครับคราวนี้ก็รอทางฝั่งของลำพูนว่าจะมาหนักขนาดไหนนะครับกับการที่พวกเขาเนี่ยจะต้องพยายามเปิดเกมแรกเพื่อเอาประตูคืน ซึ่งอาวุธที่ส่งลงไปทั้งตะวันโคสุโพแล้วก็ธีรวุฒิชูโลกเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ไปมาครับทำเชียงรายแกว่งเหมือนกันเพราะว่าเกมรับเนี่ยพอโดนท้าทายบ่อยๆนะครับเที่ยวไปเที่ยวมาสุดท้ายกลายเป็นวิกเตอร์โอริเวราที่มีเหลืองติดอยู่แล้วในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยไปมีช็อตยกขาสูงใส่ตะวันนะครับและเป็นใบแดงโดนไล่ออกจากสนามไป10ตัวเท่ากันเชียงรายต้องแก้บ้างแล้วนะครับถอดตัวรุกออกเพราะนำ2เม็ดแล้วและก็เอาตัวรับลงไปทั้งธนวัฒน์พิมพ์โยธาเปียพลผานิชกุลรวมถึงชิชนกชัยแสนสุรินทร์รอจังหวะในการโต้กลับซึ่งแมตช์นี้เนี่ยไฮไลท์อยู่ที่ใบแดงเลยนะครับเพราะว่าเกลื่อนเลยทั้งเหลืองทั้งแดงนั่นแหละชิชนกโดนใบแดงครับหลังจากที่ไปเหยียบข้อเท้าของฝ่ายตรงข้ามแต่เวลาที่เหลือเนี่ยลำพูนไม่ดีพอที่จะกลับเข้าสู่เกมได้ก็ทำให้เชียงรายรักษาสกอร์เอาชนะไป 2-0 ครับเก็บ3แต้มมีเพิ่มเป็น7คะแนนและขยับออกจาก red zone หรือว่าโซนอันตรายในการตกชั้นเรียบร้อยหลังจบเกมสถิติออกมาเนี่ยลำพูนครองบอลดีกว่านะครับ 57.8 ต่อ 42.2 ส่วนโอกาสลำพูน10 ครั้งตรงกรอบแค่2ครั้งอันนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะครับคือพวกเขาไม่มีความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายขณะที่เชียงรายมีโอกาสน้อยกว่านะครับ8ครั้งตรงกรอบไป4ได้มา2ลูกซึ่งต้องชมเชียงรายครับก่อนหน้านี้พวกเขาพยายามจะเล่นด้วยวิธีการคือบอล possession แต่ปรากฏว่าพอครองบอลไม่เหนียวก็โดน transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของคู่ต่อสู้หรือว่าตัดแล้วโต้แล้วก็เสียประตูซึ่งมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับพวกเขาเลยผลการแข่งขันก็ไม่ได้บางเกมเล่นดีของคู่ต่อสู้สุดท้ายจบด้วยการแพ้พอเปลี่ยนมาเล่นในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยทำได้ดีนะครับอาจจะดูน่าเบื่อแน่นอนแหละกับรูปแบบแบบนี้แต่มันได้ผลการแข่งขันซึ่งช่วงเวลานี้ต้องเอาคะแนนไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกู่ไม่กลับ และบอลยาวของพวกเขาเนี่ยมีความน่ากลัวนะครับทะแยงโจมตีริมเส้นหรือว่าพื้นที่ half space ระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์ของทางลำพูนรวมถึงพื้นที่ระหว่างลายนะครับพอมีช่องว่างเนี่ยพวกเขาจะเอาคนเข้าไปแทรกเพื่อหาจังหวะในการรับบอลส่งบอลทะลุช่องตรงนั้นและผมก็เห็นว่าถ้าเชียงรายกลับมาสไตล์นี้เนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญและก็มีความสามารถในการโจมตีลำพูนซึ่งคุณภาพของตัวผู้เล่นลำพูนผมประเมินแล้วดูดีกว่าฉะนั้นเชียงรายเองเนี่ยได้คะแนนจากเกมนี้จะเพิ่มความมั่นใจแน่นอนนะครับในเรื่องของรูปแบบและวิธีการว่าเฮ้ย มาถูกทางแล้วกลับมาเป็นแบบนี้ดีกว่า ส่วนลำพูนปัญหาสำคัญคือการเล่นนอกบ้านครับเป็นหนึ่งใน turning point ที่ทำให้ฟอร์มของพวกเขาเนี่ยยังแกว่งอยู่ แล้วก็จุดเปลี่ยนอาจจะเป็นเรื่องของกรพัฒน์นารีจันทร์โดนไล่ออกด้วย แต่ที่น่าเสียดายนะครับ พวกเขาก็มีโอกาสจะกลับมาเหมือนกัน ถ้าลูกหลุดเดี่ยวของมองมองลวินเป็นประตู ซึ่งตรงนี้ครับพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ทีมต้องเปิดพื้นที่ในเกมรับมากยิ่งขึ้น และรูปแบบเกมเนี่ยไม่ได้เป็นรองนะครับลำพูนเล่นแต่ละเกมที่เสมอหรือว่าแพ้เนี่ยพวกเขาดูจะเหนือกว่าคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นการเปิดเกม Open Play ลูก set play ต้องหาทางแก้ไขครับเพื่อให้มันปลดล็อกผลการแข่งขันให้ได้ในการเป็นทีมเยือน ซึ่งหน้าที่ของอเล็กซานเดรียกามาก็คงต้องซ้อมลูกทีมให้เข้มข้นมากกว่าเดิม โปรแกรมวันนี้ครับก็จะมี 4 คู่นะครับประจวบเจอกับ BG 6 โมงเย็นทางทรูบอลไทย 2 สุโขทัยเจอโคราช เวลาเดียวกันนะครับทรูบอลไทย 1 แล้วก็ 1 ทุ่มเนี่ยมีขอนแก่นเจออุทัยทรูบอลไทย 3 และราชบุรีเจอระยองทรูบอลไทย 4 เวลา 2 ทุ่มดูทีมชาติกันหน่อยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี หลังจากที่ผมนำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อ ซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ชุดแรกที่ประกาศออกมาจะมาจากไทยลีก 2 รวมถึงนักเตะที่ทำผลงานในลีกเยาวชน U23 ได้ดี คือชุดนี้นะครับเท่าที่ทราบข้อมูลมาเนี่ยเจอปัญหามากพอสมควรในการเรียกนักเตะเข้ามาเก็บตัว เพราะว่าทีมจากไทยลีก 1 หลายสโมสรเนี่ยไม่ได้ตอบหนังสือกลับมา เพราะว่าติดภารกิจของสโมสร แล้วก็มีลีก U23 เนี่ยชนทับซ้อนกันด้วยในช่วงการเก็บตัวของทีมชาติ ฟังและตลกสิ้นดีเหมือนกันนะครับทำให้นิชิกยะต้องแก้ปัญหาคุยกับทีมงาน เอาอย่างนี้แล้วกันแบ่งเก็บตัวเป็น 2 ชุดครับ ชุดละ 28 คน ซึ่งชุดแรกเนี่ยก็จะเรียกตัว 8-10 ตุลาคม ชุด2เนี่ยเก็บ 12-14 ตุลาคม ก็มีนักเตะที่น่าสนใจหลายคนนะครับที่มาเข้าแคมป์ได้ สิทธาบุญล่าจากท่าเรือ วาริชจูทอง และก็ธวัชชัยอินประโคนจาก BG รวมถึงเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวหลักพวกนี้จะเป็นเด็ก U19 ในรุ่นอายุของซาบาดอร์ไบโรกาเซียเป็นโค้ชและก็อีกหนึ่งชุดที่ติด U23 ของโค้ชระอิสระศรีทโรที่อายุเนี่ยยังไม่เกินเกณฑ์ และพอเรียกตัวกันช้ายังไม่แน่นอนเนี่ยสถานที่เก็บตัวก็เป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะไปเก็บตัว BG แต่ปรากฏว่าสนาม BG ไม่ว่าง เพราะว่า BG เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาติดแข่งขันเป็นสนามซ้อมด้วยของ 4 ทีม ของฟุตบอล AFC Women's Champions League หรือว่าสโมสรชิงแชมป์เอเชียของผู้หญิง ซึ่งมีตัวแทนจากไทยลงแข่งขันคือ BG บัณฑิตเอเชีย ฉะนั้นเนี่ยมันเต็มหมดเลย ก็จะย้ายไปหนึ่งที่คือชลบุรีครับ พัฒนาสปอร์ตคลับก็เจรจากันไม่ลงตัว ซึ่งผมคิดว่าสนามเนี่ยอาจจะติดจองไปแล้ว แผนต่อมาก็คือจะไปเก็บตัวม.กรุงเทพธนบุรี แต่เหมือนคิวก็ไม่ว่างอีกนะครับซึ่งทีมเองก็ดูจะทำงานล่าช้าไปหน่อยก็เลยทำให้ศูนย์ฝึกเนี่ยเปิดจองให้ใช้พื้นที่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปทำข้อมูลเพิ่มมาให้เหมือนกันนะครับว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้มันเป็นยังไงเฮ้ยทำไมมันถึงมีคิวให้เช่าทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสมาคมควรจะต้องได้ใช้ตลอดเวลาในฐานะศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติและจริงๆเนี่ยก็ทำ MOU ถึง20 ปีนะครับตั้งแต่ยุคของพลตำรวจเอกสมยศต่อเนื่องมาถึงยุคนี้ยังไงก็เพียงพอ ก็เหลือตั้ง12 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยมันควรจะต้องทำอะไรให้มีความชัดเจนอย่าบอกนะครับว่าเราไม่มีศูนย์ฝึกเรามีนะครับถึงแม้จะยุบโครงการจากสมุทรปราการไปแล้วแต่ตรงนี้ครับไม่ควรปล่อยรกร้างต้องทำให้มันเต็มที่เดี๋ยวผมจะลองเดินทางไปดูนะครับว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้มันยังคงพร้อมใช้งานหรือเปล่าหรือเกิดปัญหาอะไร ฉะนั้นเมื่อไม่ได้ที่ผมบอกไปทั้งหมดเลยต้องไปเก็บตัวที่ราชประชานี่คือที่มาครับทำไมต้องไปที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งผมเองก็เคยติดตามแคมป์แห่งนี้มาแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย U17 ไปใช้งานในการเก็บตัวปัจจุบันเนี่ย U17 กลับมาเข้าแคมป์ที่สมุทรปราการเพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับการเก็บตัวระยะสั้นเนี่ยถ้าไปเสียเวลาเรื่องของการเดินทางไปกลับเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ซ้อมกันเลยนะครับแล้วสนามที่ราชประชาเนี่ยก็จะเป็นหญ้าใบใหญ่ปนกับหญ้าใบเล็กด้วยแต่ช่างมันครับมีที่เก็บตัวดีกว่าไม่มีต้องยอมรับนะครับว่าแคมป์นี้เกิดขึ้นก็ยังดีกว่าไม่มีเวลาให้โค้ชได้ทำงานได้รู้จักกับนักเตะซึ่งการเก็บตัวจำนวนเยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่านิชิกายะเนี่ยอยากจะเก็บข้อมูลนักบอลไอ้เรื่องการลงซ้อมเนี่ยคงไม่ได้เน้นแท็กติกวิธีการอะไรมากนะครับเพราะเขาไม่รู้จักบอลไทยเลยฉะนั้นเนี่ยก็เอามาดูนะครับเรื่องของชื่อเสียงประสบการณ์แล้วก็บางคนเป็นหน้าใหม่แต่ไม่ค่อยมีเกมการแข่งขันต่อเนื่องบางคนก็เล่นอยู่แต่ในแค่ลีก U23 ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะยังเห็นไม่ชัดมากนะแคมป์เนี้ยนะครับได้มาโชว์ฝีเท้าต่อหน้าโค้ชก็คงต้องปรึกษากันด้วยนะครับนิชิกายะเนี่ยอาจต้องพึ่งสามประสานผู้ช่วยทั้งโค้ชเบิร์ดสุธีสุสมกิจ โค้ชเต้ยพานุพงศ์ผิวอ่อนและก็โค้ชตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่อาจจะพอรู้จักนักเตะอยู่บ้างนะครับและแน่นอนครับพอเวลาน้อยเนี่ยการซ้อมก็คงจะเน้นเช้าและเย็นไปเลยสาเหตุที่ต้องแบ่งเป็น2ชุดเนี่ยก็เพราะว่าชุด2หลายคนเนี่ยมีโปรแกรมเตะลีก U23 ซึ่งจะแข่งวันที่9ตุลาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีพัทยาท่าเรือรวมถึงแบงคอกและก็บุรีรัมย์เป็นทีมที่อยู่ในแกนส่วนใหญ่ของทีมชาติทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยพอแข่งเสร็จแล้วเดี๋ยวชุดนั้นแหละครับจะมาเล่นในแคมป์2ต่อผมเองเนี่ยพยายามติดตามข้อมูลการเก็บตัวครั้งนี้นะครับและจะเอามารายงานให้ทุกคนได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวแน่นอนอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือชุดใหญ่ในศึก Kings Cup ก็จะเริ่มเก็บตัววันจันทร์นี้ครับหลังจากจบโปรแกรมไทยลีกแล้วก็จะเตะเกมแรกก็คือวันศุกร์ที่จังหวัดสงขลา โดยเมื่อวานเนี่ยนะครับคุณนวลพร ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้มีการไลฟ์พูดคุยความพร้อมของทีมชาติไทยรวมถึงการทำงานในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็มีแขกรับเชิญนะครับทั้งผู้สื่อข่าวโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะแขกรับเชิญพิเศษนะครับสองนักเตะที่เป็นคนใต้เอเลสดอลเลาะและก็สุประชัยใจเด็ดรวมถึงสุพนันท์บุรีรัตน์โดยเรื่องสำคัญก่อนการแข่งขัน Kings Cup ก็คือครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการใช้เทคโนโลยี VAR เข้ามาช่วยในการตัดสินทั้ง 4 เกมที่มีการแข่งขันเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีการประกาศแต่งตั้งชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นกัปตันทีมชาติซึ่งก็ไม่ได้มีการพลิกโผอะไรขณะเดียวกันครับยังมีการตอบประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอีกหลายเรื่องนะครับก็ยืนยันแน่นอนว่าอาจจะมีกระแสข่าวว่าอยากจะลาออกแต่มาดามแป้งบอกว่าจะไม่ลาออกแม้ว่าจะมีเสียงจากลูกน้องรวมถึงพ่อแม่ขอให้ลาออกจากการบริหารสมาคมแต่ยอมรับว่าเริ่มจากติดลบก็พยายามสู้และพยายามหาเงินจากสปอนเซอร์เพื่อมาจ่ายให้กับทีมไทยลีกทั้ง3ระดับตามที่รับปาก ส่วนความสัมพันธ์กับคุณปวิน ภิรมย์ภักดีก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรและอาจจะเป็นเรื่องที่มีความเข้าใจผิดเล็กน้อยส่วนดราม่าเรื่องการไปเชียร์ท่าเรือก็ยืนยันว่าจะยังขอเชียร์ต่อไปเพราะไม่มีกฎไหนห้ามรวมถึงเรื่องของผู้ตัดสินเนี่ยตัวของคุณแป้งเองก็ยืนยันว่าไม่เคยแทรกแซงการทำงานของผู้ตัดสินให้การท่าเรือเนี่ยได้ประโยชน์อย่างที่หลายๆคนเนี่ยคิดกันส่วนเรื่องของการเดินทางไปอินโดนีเซียในช่วงที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยปรึกษากับประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดหลายเรื่อง ทั้งการทำ MOU กับชาติอื่นๆรวมถึงแนวทางการดึงนักเตะลูกครึ่งมาเสริมทีมเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายก็คือฟุตบอลโลกปิดท้ายที่การจับสลากฟุตบอลรอบ32ทีมของศึกลีกคัพนะครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจในรอบนี้เพราะว่ามีสโมสรจากไทยลีกทั้ง16ทีมจะลงแข่งขันตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปก็เป็นไปตามกลไกฝ่ายจัดนะครับทีมไทยลีก1จะเล่นเกมเยือนทั้งหมดและไทยลีก2กับ3ที่ผ่านจากรอบเพลย์ออฟจะได้เล่นในบ้าน โดยคู่ที่น่าสนใจนะครับก็มีชลบุรี เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือลำปางเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ส่วนแชมป์เก่าอย่าง BG ปทุมนะครับจะต้องออกไปเยือนบางกอก FC แบงคอกออกไปเยือนเกษตรศาสตร์ แล้วก็เทโรเจอประจวบส่วนเมืองทองรองแชมป์เก่าต้องไปเยือนเมืองตรังยูไนเต็ดซึ่งทุกเกมนะครับแข่งขัน30ตุลาคมส่วนการท่าเรือกับชลบุรีเนี่ยต้องเลื่อนออกไปแน่นอนครับคู่นี้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่าเรือต้องเตะกับ Lion City Sailor ในศึก AFC Champions League 2ที่ต้องเลื่อนเพราะว่าฝนตกหนัก เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับทั้งวิดีโอทาง YouTube ทาง Facebook ก็มีนะครับทาง TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ4ช่องทางนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐแบบนี้นะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ